ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในช่วงหลังพักเบรกทีมชาติด้วยการเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลในศึกพรีเมียร์ลีกตอนสุดสัปดาห์นี้ และล่าสุดสโมสรก็ได้มีการปล่อยคลิปการฝึกซ้อมของทีมสำหรับบรรดานักเตะที่ไม่ได้มีภารกิจกับทีมชาติของพวกเขาออกมาให้เราได้ชื่นชมกัน วันนี้ ManU Daily จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆไปดูความพร้อมของทีมในการฝึกซ้อมดังกล่าว แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ในการฝึกซ้อมดังกล่าว เราจะเห็นบรรดาสตาร์ดังมากมาย ที่ไม่ร่วมเดินทางไปเล่นให้กับทีมชาติของพวกเขาในช่วงพักเบรกรอบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในรายของควนมานูเอลมาตา เนมันยามาติช เอดินสันคาวานี อารอนวานบิซากา เมสันกรีนวูด และเฟร็ด เป็นต้น มาร่วมฝึกซ้อมร่วมกัน และมีการเล่นลิงชิงบอลเพื่อเป็นการฝึกเสริมทักษะเบื้องต้นในพื้นฐานอีกด้วยสำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งในวันเสาร์นี้ ที่ Red Devil จะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังพักเบรกทีมชาติ ทีนี้เราไปชมคลิปดังกล่าวพร้อมกันเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ